พวกนี้
ทางนี้เป็นแปลงเก่าเนาะครับเนาะ
ครับนี่แปลงเก่า
แปลงเก่า
แปลงเก่าก็ต้องบำรุงแม่เพิ่นแหน่
ครับ
บ่ให้ลูกเพิ่นขึ้น คันให้ลูกเพิ่นขึ้นแม่เพิ่นสิบ่สมบูรณ์เราต้องตัดต้องเฉือนลูกเพิ่นออก
โอ้ เอาต้องเสือนออก
ต้องเฉือนลูกออก
เอามันสิบ่ตายบ่ครับอ้าย
บ่บ่ตายครับบ่ตายบ่ตายจนกว่าแม่เพิ่นสิออกดอกออกเครือเราจั่งปล่อยลูกเพิ่นขึ้นมา
โอ้
ต้องเฉือนออก ต้องเฉือนออกแบบนี้แล้วแม่เพิ่นสิสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์เครือสิใหญ่
ครับ ครับ
เครือมันก็สิใหญ่ พวกนี้ นี่ครับ
พวกปุ๋ยบำรุงเนี่ยอ้ายให้อยู่บ่ช่วงเฮาบำรุงแม่เพิ่นจังซี่
ผมให้ปุ๋ยเทื่อเดียวตั้งแต่สองเดือนแรกพุ่นบัดนี้มีแต่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ มีแต่ขี้ไก่เบิด
โอเคมีใส่แต่แต่สองเดือนแรก
แม่นตั้งแต่สองเดือนสองเดือนแรก
สองเดือนแรกนี่คือหมายถึงเริ่มปลูก
ปลูก
แต่สองเดือน
ตั้งแต่แม่นตั้งแต่ฝังแล้วก็นับขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นสิปลงไวขึ้นมารากเพิ่นสิเริ่มออก
ครับตอนให้เฮาให้จังไดอ้ายเฮาเอาหว่านเลยบ่
ให้ให้ ให้ปุ๋ยนี่คือให้ให้ขุดลงขุดลงขุดลงข้างข้างละข้างละหลุมเราก็เอาปุ๋ยใส่ในหั้น
ขุดลง โอ
ก็ใส่ในหลุมเราอัดไว้
้ ข้างซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ตรงกันข้าม
ครับ ซ้ายขวาตรงกันข้าม
ใส่ทีเดียวนั่นบ่ครับตั้งแต่
ใส่ทีเดียวบาดผมใส่ขี้ไก่มีแต่ขี้ไก่
โอ้มีแต่ขี้ไก่ขี้ไก่นี่เฮาเอาห้อยทั้งเทิงเลยบ่
มีแต่ขี้ไก่ แม่นผมเทเทอ้อมเลยผมเทอ้อมเหงาเลย
เทอ้อมต้นเลย
ครับขี้ไก่นี่
ใส่หลายบ่ครับแต่ละ
สะอา
ต้นแต่ละกอ
สามกอนี่คือไก่สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งให้ได้สามต้น
สอบหนึ่ง ครับได้สามต้น ขี้ไก่
ใส่ใส่ดูอยู่บ่ครับอ้ายขี้ไก่
บ่ได้ใส่ดูเด้เพราะว่ามันเค็ม <laughs> ขี้ไก่นี่มันสิ้เค็ม
โอ ปีหนึ่งเฮาใส่
จนกว่ามันสิจืดจนกว่าเราสิรู้ว่ามันจืดพู้นล่ะ
ครับ
จั่งเอาใส่
โอ้เฮาสังเกตเบิ่ง
แม่น
ต้นกล้วยคือกัน
สังเกตเบิ่งคือกัน
ถ้ามัน บ่เขียวบ่หยังก็จั่งให้แม่นบ่
เอาเฮาให้อีกจั่งเอาให้อีก้
โอ
สองเดือน
ครับ
สองเดือนเทื่อก็ได้ ใส่ขี้ไก่ พวก นี่ส่วนแปลงที่ที่สิพามาเบิ่งงวดก่อน
ครับ
ที่สุดก่อน อันนี้ก็
แปลงนี้เป็นแปลงที่ผมพาพี่น้องเขามาเบิ่งปีที่แล้ว
แม่นครับ
ผมว่ามันครบรอบเลยเนาะครบรอบปีเลยที่ผมเข้ามา
บ่มันแม่นอยู่มามายามนี่ล่ะ
ว่ามันมายามนี้เนาะ
ยามนี่ล่ะยามเข้ายามนี่ล่ะ
ยามเขาดอนี่นะครับยามเกี่ยวข้าว
แม่นยามเขาดอยามเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
โอ้บักฮูฮอลแลนด์ก็ยังอยู่เนาะอ้าย
นี่ ยังยังอุ้ยหลายทั้งนั้นหลาย นี่ล่ะ ปลูกไว้
โอ้เขาตัดออกแนวนี่เลยบ่เฉือนออกจังซี่เลย
ครับเฉือนเฉือนออกเลยครับเฉือนออก
โอ
อย่าไปคิดว่ามัน้สิตายนี่คือวิธีเฮ็ดให้แม่เพิ่น
โอ้
อ่าต้นใหญ่แข็งแรงแล้วก็ออกลูกดก
ครับ
อย่าให้มาแย่งอาหาร
ครับเป็นเคล็ดลับ
คือเฉือนออกเลย
เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะ
จนกว่าเฮาสิได้ตัดเครือแม่เพิ่นออกไปจังปล่อยขึ้นแทนไว้ต้นหนึ่ง
ครับ อืม
จังปล่อยไว้แทนไว้แม่ไว้
ครับเดี๋ยวผมถามเนี่ยอ้ายว่านี่บางคนเพิ่นก็ว่า เวลามันถอกออกดอกมาเป็นปีเป็นหน่วยเป็นหยังเดียว เวลาเขาตัดปีตัดหยังแล้วเพิ่นบ่ให้เฉือนพวกใบพวกหยังออกให้เหลือบ่หลายนี่มันให้หน่วยมันตึงนี่มันแม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ครับก็แม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
บ่ให้เกินเจ็ดก้าน
เจ็ดก้าน
เจ็ดก้านแต่ละต้น
ครับ
ต้องเอาออกแล้วก็
โอ
เฉือน้เนียบเนียบเนียบจังซี่เอาให้ชิดๆอย่าให้น้ำขัง
โอ้ เฉือนแบบแบบให้ชิดด้วยวันซะครับเฉือนแบบนี้แม่นบ่ครับวิธีการเฉือน
แม่นครับแม่นนี่ นี่เฉือนแบบนี้อย่าให้น้ำขังแล้วมันจะเกิดเชื้อรา
โอ้ บ่ให้แบบว่ามีเป็นแขนงออกมาน้ำจะขัง
บ่ให้น้ำขังอยู่นี่บ่ครับ อย่าให้เป็นง่าออกคือ <laughs> แม่บ้านตัดไปห่อข้าวต้ม <laughs> ตัดไปห่อข้าวต้มแล้วแต่สิตัดเอา
ครับ ครับ
<laughs> อันนี้ก็บักทุเรียนปลูกแซมไว้
โอ้โอ้ทุเรียนก็งามเนาะ
แซมไว้ แซมไว้เพื่อมันเพื่อมันหลอด
ครับ
ทุเรียนเนี่ยเอาเอายากอยู่หรอก
โอ้แต่ว่าก็คือได้อนะผมว่าคือคืออยู่ได้งามอยู่
เห็นยัง <laughs> ก็คืออยู่ ก็คืออยู่ก็งามอยู่ใบก็อันนี้อยู่ก็หาเอายาในโทรศัพท์มันนะเพิ่นโฆษณามาก็ซื้อมาลองเบิ่ง
ครับ
เอามาเฮ็ดมาเฮ็ดเบิ่งเผื่อมันหลอดนำเพิ่นให้มันง่ายคือกล้วยมันก็บ่คือนะ
ครับปลูกกล้วยนี่ง่ายที่สุดแล้วแม่นบ่ครับอ้าย
ง่ายครับ
ครับ
ง่ายปลูกกล้วยนี่บ่ได้เรียนสารเคมี
ถ้า ครับถ้าผู้ใดปลูกกล้วยบ่ได้กินหน่วยได้เฮ็ดจั่งใดครับอ้าย
โอ้ บ่จักบ่จักเด้อบ่จักสิว่าเพราะว่าเจ้าบ่เอาบ่เอาใจใส่
ครับ
ปลูกกล้วยนี่ก็เอาใจใส่ดูแลแหน่จักหน่อยนี่คือได้ผลโลดให้ปุ๋ยให้น้ำเพิ่นแหน่
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้แมลงพวกรบรบกวนเพิ่นก็บ่ค่อยมีหลาย
ครับ
บ่คือแนวอื่น
ถือว่าเฮ็ดง่ายกว่าอ่าพืชอย่างอื่นอยู่เนาะ
ปลูกพริก บ่คือปลูกพริกปลูกเขือ
ครับ
ปลูกพริกปลูกเขือนี่โอ้ยบ่ฉีดยาบ่ได้เด้ครับเสร็จโดดบ่ได้กิน
หนอนบ่จักหนอนจักเพลี้ยบ่จักบ่งลงเล่นงาน
โอ้ นี่พวกนี้ผมกำลังสิขุดหลุมเตรียมเตรียมสิค้ำสิค้ำแม่
โอ้ เอาเตรียม
สิเอามาเอามาเอาไม้มาค้ำแม่เพิ่น
โอ้เสียวไม้ค้ำบ่
เพราะว่าเพิ่นออกเครือแล้วเพิ่นออกเครือแล้ว
ครับ ครับ เอาการค้ำเฮาค้ำจังไดอ้าย
วิธีค้ำก็คือไม้
วิธีค้ำ
ไม้ลำเดียวไม้ไผ่ลำเดียว
ใส่ไม้ไผ่ลำเดียว
ครับ
คือหลุมนี่เฮาต้องเตรียมไว้ก่อนแม่นบ่
ครับผมต้องเตรียมไว้
โอ้ขุดหลุมเตรียมไว้
ขุดหลุมไว้ ขุดหลุมเตรียมไว้เอาไม้ไผ่มาใส่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาเอาใส่มาให้เบิ่งก็ได้
ครับ
เพราะว่าไม้ก็มีอยู่นี่ผมเดี๋ยวผมเอาไม้ข้าวเดียว
โอ้ ครับเดี๋ยวอ้ายเพิ่นเตรียมไม้อยู่
วิธีวิธีเฮ็ดวิธีค้ำมัน
เอาบัดนี้เริ่มได้ครับอ้าย
อ้าววิธีค้ำกล้วยครับวิธีค้ำกล้วยหอมทองกล้วยหอมทองเพิ่นเป็นกล้วยประเภทอ่อนแอเราต้องค้ำเพิ่นบ่คือกล้วยน้ำหว้าบ่คือกล้วยบ้านเฮาเฮาต้องเตรียมหลุมขุดหลุมแล้วก็ใส่ไม้ไผ่ลำเดียวอุปกรณ์ก็คือเสือก
ครับ
เอามัดลำต้นเข้ามาหาไม้ไผ่นี่นะครับเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เวลาเวลาค้ำกล้วย
โอ้
แต่ก่อนนี่พ่อแม่เฮาพาเอาไม้งามมาค้ำไม้งามแต่ก่อน
ครับ ไม้งามเนาะ ไปหาตัดนำป่าต้องเอาไม้งาม
โอ้ยเทื่อสิได้ไม้งามมาแต่ละต้น
ครับ
ทุกมื้อนี้บ่แต่มีไม้ไผ่สังไผ่เอามาเฮ็ดแล้วก็เวลาค้ำกล้วยก็คือดันเข้าจักหน่อย
โอ้ ดัน ดันเข้าไปแม่นบ่ครับ
ดันเข้าไป ดันเข้าไป
เราดันไม้ไผ่เข้าไปหา
ครับดันดันเข้าไป ดันเข้าไปหาต้นกล้วย ดันเข้าไป
ครับ
ดันเข้าไป ให้มันได้องศามัน
ครับ
เวลามันได้องศาเฮาก็นี่นะครับนี่เฮาก็ดันเข้าบ่ได้ดันแรงหรอกครับนี่
ครับ มัดให้แน่นเลยแม่นบ่ครับบัด
มัดครับมามัด มัดให้แน่นเด้อคือเพิ่นเป็นกล้วยที่อ่อนแอกล้วยหอมทอง
ครับ
บ่คือกล้วยมะลิบ้านเฮา
ครับ เราต้องค้ำทุกต้นเลยบ่ครับอ้าย
ค้ำทุกต้นต้องค้ำไปทุกต้น
โอ้ แสดงว่าไผปลูกกล้วยหอมทองนี่ต้องเตรียมไม้ไว้เลย
เพราะว่า ต้อง ต้อง โอ้ยต้องต้องมีสวนไม้ไผ่ไว้นำ
สวนไม้ไผ่
คันซั้นสิได้ไปซื้อเพิ่นมันยาก <laughs> เบิดไม้ไผ่เป็นกอของผม
ครับ เบิดไม้ไผ่เป็นกอ ครับ
ผมผมปลูกไว้เทิงพุ่น
โอ
หัวหน้าพุ่นก็แค่นี้ครับนี่คำนี้ก็จบแล้วนี่
้ ครับ ครับ โอ้ แค่นี้ก็แล้วบ่
แค่นี้ก็แล้วครับแต่ละต้น
โอ้ ข้าง ข้างบนเนี่ยครับอ้าย เราเราปล่อยเลยบ่
นี่ ข้างบนนี่ปล่อยเลย
ปล่อยเลยให้มันอยู่จั่งซี้แม่นบ่ครับ
ให้มันอยู่จั่งซี้ล่ะครับนี่บ่มีบ่มีลงนี่
โอ้ ครับ
บ่มีลงมาจนกว่าเฮาสิมาตัดเอาเครือมัน
อืม
เพิ่นก็สิเริ่ม
ไม้ไผ่เราก็ยังเอาไปใส่กับต้นอื่นอีกได้บ่ครับ
แข็งแรงเลย ได้ ได้สามรุ่นพุ่น
โอ้ ได้สามรุ่นบ่
ไม้ไผ่นี่บ่ผุบ่พังง่าย
ครับ เวลานั้นเราก็เก็บไว้
เวลาเราตัดเครือแล้วเราก็บ่บ่บ่เก็บไว้ก็หาเอาใส่ลูกเพิ่นก็ได้
โอ้ถ้าเอามาใส่ต้นนี้ต้นที่ยังเหลือนี่
แต่ว่าเรา ตัดตัดส่ำนี้เพราะว่าเราก็มัดไว้แค่นี้ถ้าเอาไว้ใส่ลูกอีกก็ได้
ครับ โอ้ ไม้ไผ่เราก็เอาไว้นี่ล่ะ
นี่คือตัวนี้คือตัวนี้ครับนี่ผมก็เอาไปทาใส่ลูกเลยนี่
ครับ โอ้ นี่แบบนี้บ่
นี่นี่ผมก็ทาไว้ใส่ลูกมันอีกนี่
โอ้ เอามันไปทาลูกเนาะเอาไปทาเพิ่นนี่ละทาต้นนี่ละ
ครับ มันจั่งบ่ได้ไปหาแบกมา
<laughs>
<laughs> เตรียมเอาไว้โลด
ครับ เดี๋ยวก็เอาไปเก็บไว้นำหาไม้ไผ่อยู่ไสน้ออีกแล้วบ่
โอ้ เราก็ไปหาคนมายากอีกเพราะว่าเราเอามันอยู่สามปีพุ่น
ครับ
แต่ละเหงาเนี่ยเราเอามันอยู่สามปีพุ่นนี่พวกนี้ผมก็เตรียมไว้เบิดละหลุมยังบ่ทันได้มัด
เอาจริงๆแล้ว เอา เอาอยู่จักรุ่นครับอ้าย กอหนึ่งนี่ อ่ะต้นกล้วยเนี่ย
ผมผมเอาแค่ผมเอาแค่สามรุ่น
เอาแค่สามรุ่นแม่นบ่
สามรุ่นสามรุ่นพอเพราะว่าอีกคันได้สามรุ่นเนี่ยผมสิปลูกแท่นไปเลย
ครับ
ตรงกลาง
โอ้
เอาลูกไปปลูกข้างกันไว้คือปลูกแซมไปเลย
ลูกคือเราคือเราขุดออกมาใหม่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ต้องขุดออกมาใหม่
ต้องขุดออกมาต้องขุดเอาลูกมันนี่ออกมาใส่หม่องนี่ไว้หม่องว่างๆนี่
ครับ อืม
คือต้นนี้เฮาสิบ่เอาแล้วหลุมนี่เฮาสิบ่เอาแล้วเฮาสิเอาหม่องใหม่ครบสามปีปลูกใหม่เลยปลูกแซมเลย
ครับ ครับ
ปลูกแซมเลยระหว่างช่วงกลางอะปลูกเลย
โอ้ เป็นอิหยังที่บ่อันนั้นเนาะ ต่อเนื่องเลย
คือคือว่าง่ายๆว่าอยากให้เพิ่นไปอยู่หม้องใหม่
ครับ
ก็คืออยู่หม้องเก่านั่นน่ะแต่ว่าหั้นให้ไปอยู่ช่องใหม่ช่องว่างหม้องที่ฮากแม่เพิ่นบ่ทันได้กิน
ครับผม ครับ โอ้ทางพุ่นเป็นเป็นบ่อปลาคือกันบ่อ้ายทางนั้น
เป็นบ่อปลาคือกันแต่ก่อนผมก็ปลูกกล้วยคือกัน
บนคันคูนะครับ
ครับปลูกกล้วยคือกัน
ตรงที่มีอันต้นมะขาม
แต่ก่อนผมก็ปลูกกล้วยแล้วผมก็เอามะขามมาแซม
โอ
มะขามให้ญ่เนี่ยผมก็ถอยกล้วยออกมา
ครับผม
นี่พวกนี้กำลังออกหน่วยออกหนังเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอันนี้คือบักเงาะอันนี้บักเงาะ
ครับ เอาภาพไปเบิ่ง เอาเงาะบ่ครับเนี่ย
นี่นี่บักเงาะนี่
ห่วยบ่เป็นหน่วยดอกบ่
บักเงาะนี่ เป็นสองปีแล้วนี่
โอ้ นี่เด้ครับหน่วยน้อยยังยังอยู่นี่
อืม <laughs> นี่มันเป็นรุ่นสองหน่อย <laughs> รุ่นสอง
จักปีอ้ายได้กินหน่วย
โอ้บักเงาะนี่สามปีสี่ปีพุ่นเด้
สามถึงสี่ปีก็ได้กินหน่วย
แม่นตั้งสามถึงสี่ปีพุ่นเด้บักเงาะ เอายากอยู่เด้เพิ่นนี่เป็นไม้เป็นไม้เนื้อแข็งใบแห้ง
ครับ โอ้
นี่ส่วนมากก็สิเป็นโรคแนวนี้บักเงาะ
ครับ เป็นโรคใบไหม้
เป็นโรคใบไม้นี่เพิ่นนี่แนวนี้ เพิ่นนี่ขาดน้ำบ่ได้ยามแล้งก็ต้องบำรุงน้ำ ต้องบำรุงน้ำเอาให้น้ำให้ถึง เฮ็ดสปริงเกอร์ไว้
มีจักต้นนะครับ ต้นหนึ่งบ่
พุ่นนะครับพุ่นพวกพุ่น
โอ้ทางพุ่นก็มี
มีหลายต้นอยู่ครับมีหลายต้นมีหลายต้น
ครับ
คือเงาะ
โอ้ หลายอย่างเนาะครับอยู่นี่เนาะ ผสมผสาน
ผมเฮ็ด ผสมผสาน
บนคันคูนี่มีเบิดทุกอย่างครับ
แม่นบ่
แนวอยู่แนวกิน
มีมีแต่แนวกินนั่นแหละครับนี่
ครับ แนว
ย่างเข้ามาในนี่
กินแนวขายเอาเงิน
อยาก กินก็กินได้ในสวนเลยบ่ให้ดังฟืนดังไฟดอกครับม่วนนี่คือกล้วยคือบักเงาะนี่สุกกินกับสวนเลย
ครับ
เฮ็ด
ของบ่ได้ไปดังฟืนดังไฟยาก
บ่ได้ดังฟืนดังไฟยากม่วนนี่กินสุกก็กินได้เลยครับนี่
ครับ
<laughs> นี่ ขามนี่ก็ แบบงามเลยขามยักษ์
เป็นบักขามเปรี้ยวบ่ครับ
ขามส้มขามยักษ์
ขามยักษ์ให้ผลผลิตแล้วบ่ครับซ้ำเนี่ยเริ่มออกแล้วบ่
ซ้ำนี่บ่ทันได้ครับผุนรุ่นผุนจังได๋เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นน้องอยู่
อ๋อทางพุ่น ครับ
เป็นรุ่นเป็นรุ่นน้องอยู่ตัวนี้เป็น
โอ้บักขามส้มซุมื้อนี้ก็หายากเด้ครับอ้ายตอนนี้
โอ้ขามส้มคู่มื้อนี้มัน
ราคาผมว่ามัน
มันเฮ็ดได้หลายอย่าง บ่แม่นว่าสิเอาไปใส่ต้มกบต้มปลาเขาปอกเขาเชื่อมโอ้
เอาไปเป็นบักขามเชื่อม
ได้ดี บ่แต่มีบ่แต่มีคู่มื้อนี้ขายได้เบิดทุกอย่าง
ครับ
บ่แต่มีแนวขาย ผักกะแย ผักกะแยหน้าฝนนี่เอายากแหน่ เพราะว่าเพิ่นบ่มักฝน
อืม ครับ
เพิ่นสิเปื่อย เพิ่นสิเปื่อย จักหน่อยหน้าหนาวนี่โอ้ขึ้นมาแบบงามเลยนี่ เดี๋ยวนี้ทรงๆไว้ทรงๆไว้
ครับ
ทรงๆ
ประคอง
ประคองไว้
เฮ็ดประคองไว้
ประคองไว้ถ้าหน้าหนาวนี่พวกนี้มัก
ครับ
อากาศเย็น พวกนี้
บ่อนี่ปล่อยปลาหยังครับอ้าย
บ่อนี่ผมปล่อยปลานิล
ปลานิล
ปล่อยบ่อนี่ปลานิล ปลานิลม่วนนี่ไปเอามาเอามานำพวกเขาเลี้ยงเลี้ยงส่ง เลี้ยงส่งคือมัน มันลอดตาข่ายเขาเขาบ่เอา
โอ้ มันเป็นปลาที่
เป็นปลาเป็นปลาไปเลี้ยง
เหลือเหลือคัดไซส์แล้ว
แม่นเป็นปลา ปลานิลที่เขาเอาไปเลี้ยงกระสัง
ครับ
เขาให้พวก อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไร่ใต้นี่บ่ครับอ้าย
แม่นอยู่นี่ละนี่นี่อยู่ของพวก แปะ ประทางไปคลองนี่
ครับ
พวกนี้ กำลังกำลังมา เพิ่นบ่แม่นเวลาเพิ่น บ่ค่อยแม่นเวลาเพิ่น กินห้ำกินหยังไปนี่ล่ะ อาหารก็แพง มีแต่หอมทองคือกันพวกกูก็หอมทอง
ที่แนมเห็นสูงๆบ่ครับ
แม่นครับม่วนนั่นหอมทองต่อสอง
โอ้ต่อสอง
ต่อสองนี่รุ่นแรกเอาไปเบิดแล้ว
ครับ
นี่คือรุ่นสอง
ครับ
นี่
หลังจากรุ่นนี้ต่อไปยังจะเอาอีกรุ่นหนึ่งแม่นบ่ครับ
เอาอีกยังสิเอาอีกอยู่รุ่นหนึ่งนี่
รุ่นสุดท้ายรุ่นที่สาม
ยังสิปลูกอีกยังสิปลูกแซมอีก
ครับ
ยังสิปลูกเข้ากลาง เฮาก็เบิ่งมันนำคือกัน คันมันสมบูรณ์เฮาก็เอาไปฮอดสี่ต่อก็ได้ เฮาก็เบิ่งมันคือกัน
ครับ
คันปลูกก็ต้องดูแลมันใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่ให้มัน ก็ มะลิอองยักษ์นี่สั่งมาทั้งโทรศัพท์ทั้งเฟซนี่ต้นละสองร้อยพุ่นนี่
สองร้อย
สองร้อย
ใหญ่ปานใดครับอ้ายเอาเอามาที่แรก
บ่ใหญ่ น้อยๆค่าศอกนี่
ค่าศอกนี่บ่
ค่าศอกนี่บ่มียอดมีหยังหรอกรากยังบ่มีเขาตัดออกเบิด
โอ้
เขาตัดออกใส่ในกล่อง
ครับ มะลิอ่องยักษ์
น้อยๆนี่
เบิ่งก็เป็นตาใหญ่อยู่เดะเนาะ
ผมเบิ่งแล้วมันมันผิดกันแฮงนะกับม่วนอยู่นี่ผิดกันอยู่
กับ ที่ปลูกอยู่นี่
ก้านมันก็มีมีใจเป็นแดงๆข้างใน นี่ นี่ คือก้านมันจั่งซี้มันสิบ่คือ น้ำว้าบ้านเราปานใด
ครับ
มันสิออก
ต่างกันอยู่เนาะ
ออกต่างกันอยู่มันสิเบิ่งเบิ่งแล้วมันก็ ผิดกันขนาดมันอ่อนๆเดะนี่ขนาดมันอ่อนๆมันยังเหงาส่ำนี่แหละ
ครับ
ต้นใหญ่ส่ำนี่แล้ว บ่ต่ำกว่าสี่เมตรพวกนี้ ความสูงมัน สามสี่เมตรมี <coughs>